ผ้าถุง เปรี้ยวซื้อผ้าถุง แต่ว่าเขาเย็บเป็นสำเร็จรูปมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เปรี้ยวก็เลยจะมาแกะออกนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวจะเอามาปูเฮ็ดผ้าปูเตียงนะแม่ค่ะ ทุกคนเบิ่ง เปรี้ยวก็นั่งแกะ ไปซื้ออันนี้มาเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ เฮ็ดเอง นั่งหลังคดหลังแข็ง ต้องโดนได้แค่สองผืนไหมค่ะ เปรี้ยวก็เอามาเลาะออก เปรี้ยวก็กำลังเลาะออก ทุกคนเบิ่ง เปรี้ยวบ่ค่อยชำนาญนะคะทุกคน แต่เปรี้ยวก็เฮ็ดเนาะ เนี่ย เปรี้ยวก็นั่งเฮ็ดอยู่นี่แหละค่ะทุกคนเอ้ย เห็นไหมคะทุกคน เปรี้ยวก็เลยเปลี่ยนที่นั่ง เนี่ยค่ะ เห็นบ่ พอเราเลาะออกเสร็จแล้วผ้าตรงนี้ ส้นผ้าเนี่ยค่ะ มันก็จะหลุดลุ่ยออกเนี่ย เปรี้ยวก็จะต้องมาเย็บริมนะคะ ครึ้มมากเลยค่ะทุกคน วันนี้เปรี้ยวไปตัดแต่งกิ่งนะคะ ทำสวนออกมื้อวานก่อนเนาะค่ะ เนี่ยเป็นระเบียบแน่นะคะ บ้านเปรี้ยวอั่น โห ของทุกคน เปรี้ยวบ่ได้อยู่เนาะ สนามหญ้าก็หญ้าเต็มไปหมด อันนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมง 44 นาทีเนาะค่ะ อีก 15 นาทีก็ 6 โมงแลงนะคะ ก็เริ่มเป็นครึ้มๆ แน่นะคะ เหมือนฝนจะตกเลย วันนี้เปรี้ยวก็ไปหาซื้อของนะแม่ค่ะ พวกของใช้ในร้านเนาะค่ะ พวกกระดาษ พวกอิหยังเสีย แล้วก็น้ำยาซักผ้าเนาะค่ะ แล้วก็กระดาษอันนี้นะคะ เฮาก็เอามาใส่ในบริษัท เฮาก็หักออก แล้วก็กาแฟนะคะ ทุกคน บ่ค่อยมีลมค่ะ ฮ้อน ใบมะกรูดเปรี้ยว เปรี้ยวกลับมา เปรี้ยวมา ก่อนเปรี้ยวจะไปไทย เปรี้ยวเปลี่ยนดินให้เขานะคะ เขาก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่ามีอยู่ต้นหนึ่งที่ อันนี้เปรี้ยวชำไว้ เขาก็เริ่มแตกออกมานะคะ แต่ว่าต้นนี้นะคะ ใบเป็นด่าง ต้องใส่แดดเผา เปรี้ยวก็เลยตัดแต่งกิ่งเนาะค่ะ ตัดแต่งกิ่ง เปรี้ยวจะตัดออกอีกอยู่ แล้วก็อันนี้นะคะ เห็นบ่ เขาเริ่มแตกออกมาแล้ว คือเขาต้องตัดแต่งกิ่งนะคะ นี่นะคะ ถ้าบ่อยู่บ้านเนาะ มันก็จะแห้งแล้ง ใบมันก็ด่าง เปรี้ยวเปลี่ยนดินแล้วเด้อค่ะ เปรี้ยวสวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเปรี้ยวสวีเดน <laughs> ทุกคน เปรี้ยวไปเก็บหัวหอมเนาะค่ะ เบิ่งหัวหอมอยู่ในสวน มาทำกับข้าวให้แฟน ก็มีหอมแดงแล้วก็หอมเขา หัวเขาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ใหญ่สุดเนาะค่ะ เปรี้ยวไปตลาดเมื่อวานนะคะ ได้อิหยังมาเนี่ย เนี่ยค่ะ เปรี้ยวก็แบ่งไปให้ย่านำส่วนหนึ่งนะคะ บักถั่ว เปรี้ยวสั่งมา เพื่อนปลูกขายนะคะ เปรี้ยวเลยสั่ง เปรี้ยวสั่งโลหนึ่งหรือครึ่งโล เปรี้ยวก็จำบ่ได้ เนี่ยค่ะ มันจะมีแบบสีเขียวกับสีเหลือง เปรี้ยวชอบสีเหลืองมากเลยค่ะ เก็บให้สดๆ เลยนะคะ แล้วก็บักแตงทุกคน บักแตงเขาก็จะเป็นบักแตงแบบนี้เนาะ อันบักแตงแบบนี้ เอามากินกับน้ำพริกแซ่บๆ เลยทุกคน แต่ว่าถ้าผู้ใดมีอาการที่ว่าเจ็บตามนิ้วมืออิหยังซี้นะ มันให้คว้านเม็ดออกนะคะ กินได้แต่ว่าอย่ากินปริมาณที่หลายนะคะ เพราะว่าในเมล็ดของแตงกวานะคะ มันมีผลนะคะ สำหรับคนที่เป็นพวกกรดยูริกนะแม่ค่ะ แม่เปรี้ยวหมอก็บ่ให้กิน เปรี้ยวเองเปรี้ยวเป็นหมอนวด เปรี้ยวก็กินในบักแตงให้น้อยที่สุดนะแม่ค่ะ เพราะว่าเปรี้ยวมีปัญหานิ้วมือกับหัวเข่าเนาะค่ะ นะคะทุกคน เมื่อวานเปรี้ยวก็ไปซื้อกับเพื่อนเห็นไหมคะได้ทั้งได้ทั้งแจกทั้งแถม คนไทยเป็นแบบนี้ค่ะ ช่วยกัน ส่วนบักแตงอันนี้ทุกคน แบบเป็นบักแตงแบบบ้านเขาแต่ว่าเขาจะมีขนเนาะค่ะอยู่นี่คนอยู่นี่เขาจะมักเอาไปดอง ดองแล้วไว้ทำมากินกับอัน ขนมปังแซนด์วิชนะแม่ค่ะ ออกดองออกรสเค็ม บางคนก็ดองออกรสเค็มเขาก็จะเฮ็ดแบบเป็นเขาเอิ้นว่าดองเกลือ แต่ถ้าดองอีกแบบหนึ่งออกหวานๆส้มๆเขาจะหั่นเป็นแว่นๆนะคะ เป็นชิ้นลายขวางอย่างเสียใส่ผักชีลาวเขาเอาใส่เนาะค่ะ ก็จะออกหวานๆส้มๆนะคะนั่นแหละเขาจะกินกับแซนด์วิชนะคะก็อร่อยไปอีกแบบแก้เลี่ยนเนาะค่ะเขาก็เข้าใจเฮ็ดเนาะอาหารฝรั่ง ส่วนนี้ก็เป็นมะเขือเทศเพื่อว่าสั่งเพื่อนเนาะค่ะ เครื่องโลก็ได้ย่างละนิดละหน่อยจากเพื่อนนะคะ นี่ค่ะมะเขือเทศก็มีหลากหลายนะคะ คือปลูกบ่ได้กินเองดอกซื้อเพื่อนเอาดีกว่า เปรี้ยวบ่ค่อยอยู่บ้านค่ะหน้าร้อนเปรี้ยวกับแฟนจะหากิจกรรมทำนะคะ แล้วก็ว่าเสาร์หน้านี่เสาร์อาทิตย์หน้านี่แฟนเปรี้ยวก็จะพาเปรี้ยวไปสอบใบอันกรีนนะแม่สำหรับอันให้ผ่านของตีกอล์ฟนะแม่ค่ะพวกเปรี้ยวเฮ็ดค้างไว้เปรี้ยวเฮ็ดไปค้างในครึ่งนึงแล้ว แต่ว่าภาคปฏิบัติข้อสอบภาคปฏิบัตินี่พวกเปรี้ยวท่านได้เฮ็ดนะแม่ค่ะ เรียนภาคปฏิบัติมีภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติ งวดปี2ปีที่แล้วไปเรียนเราเหลืออยู่ครึ่งนึงนะคะถ้าดีเสร็จแล้วอยู่แล้วก็นี่ก็เป็นเห็ดนะคะ เห็ดลูกค้าเก็บมาให้ค่ะทำความสะอาดให้เรียบร้อย อันเพิ่นว่างวดหน้าฉันบ่ทำความสะอาดให้เธอได้บ่เปรี้ยวเพิ่นตัดเป็นชิ้นน้อยๆให้เปรี้ยวนี่ไหมคะทำความสะอาดมาอย่างดีเห็ดอันเห็ดเหลืองนะคะเห็ดมันปูลูกค้าผู้เฒ่าแล้วมาเก็บเห็ดมาเปรี้ยวก็ให้ค่าขนมข้าวต้มล้อเล็กๆน้อยๆเลยแล้วก็ดีใจนะคะนี่แหละค่ะทุกคนที่เปรี้ยวไปตลาดนะเปรี้ยวก็ได้ของพวกนี้นะคะเปรี้ยวก็จะแบ่งไปให้ลูกค้าเปรี้ยวคนหนึงด้วยกันนะคะเพราะว่าเพิ่นมาหาเปรี้ยวเพิ่นให้มะเขือเทศเปรี้ยวมาถุงนึงนะคะแล้วก็บักแตงกว่า4หน่วยเปรี้ยวก็เลยว่าจะเอาบักถั่วแบ่งให้เพิ่นนำคือผู้ใดให้หยังเฮาเปรี้ยวก็บ่อยากเอาฟรีได้ไหมคะเฮาก็อยากแบ่งให้เพิ่นรู้ว่าเฮามีน้ำใจกับเพิ่นแล้วตลาดนัดหมู่บ้านเนาะค่ะก็ไปเจอเพื่อนเก่าๆก็ได้ไปคุยได้ไปพูดคุยกันได้ไหมคะเพื่อนๆก็ทักกระท้วงเปรี้ยวได้อุ้ยไปเฮ็ดอีหยังมาเดี๋ยวนี้คือบ่คือเก่าทุกคนเปรี้ยวย้อมปิดหงอกเนาะค่ะมันก็จะออกสีน้ำตาลแน่น้อยนึงแล้วมันก็จะเฮ็ดให้หน้าเฮาสว่างขึ้นเพื่อนๆเขาก็ทักท้วงนะคะว่าหน้าตาเปรี้ยวสว่างขึ้นคือดูมีความสุขจังซี่เปรี้ยวก็เลยว่าอ๋อไปเพิ่งกลับไทยมาคือเขากลับไทยเขาได้กินอาหารอร่อยแล้วเขาก็แบบเขามีความสุขนะไหมคะมันก็เฮ็ดให้ความสุขของเขามันออกมามันก็เฮ็ดให้ดูดีนะไหมคะ แล้วทุกคนเปรี้ยวนะคะกลับไทยเนาะที่เปรี้ยวค้างบอกค้างไว้วิดีโอที่แล้วเรื่องแฟนเปรี้ยวนะคะแล้วกลับเมืองไทยแล้วก็ย่านแล้วก็บ่กล้ากินนี่ยังเปรี้ยวนะคะ นี่ให้แฟนน่ะแหมค่ะ แล้วลาวดื้อหลาย แล้วลาวก็บ่อยากกินอีหยัง แล้วเวลาลาวฮ้อนลาวก็ขี้หงุดหงิด ลาวก็สิบ่เว้าจั่งซี้นะ แล้วเปรี้ยวก็สิแบบ เวลาเปรี้ยวมีหน่อย เปรี้ยวก็อยากใช้เวลาให้ได้มากที่สุด ได้กินอีหยังหลายๆ แล้วคือเฮาอยู่เมืองนอก ทุกคน เฮาจะเคยชินกับการสั่งอาหารจานเดียว แล้วพอกลับเมืองไทยเปรี้ยวสั่งหลายอย่าง เปรี้ยวสั่งมาสามอย่าง สี่ สามอย่างจั่งซี้นะคะทุกคน มันใหญ่ หอยทอดก็จานใหญ่แฮงสำหรับสองคน ไข่เจียวก็สำหรับสองคน แล้วก็กุ้งทอดกระเทียมก็ใหญ่จั่งซี้นะคะทุกคน สำหรับสองคน แล้วเปรี้ยวก็ถือปลาหมึกย่างมาอีกอันหนึ่ง แฟนเปรี้ยวลาวก็จ่มว่า เธอเป็นหยังคือซื้อหลายแท้ ผู้ใดสิกินขนาดนั้น คือแล้วเปรี้ยวเสียความรู้สึกทุกคน เปรี้ยวนอยนะแหม เปรี้ยวก็เลยบอกว่า พาไปกินข้าวหรือพาไปหยังก็นั่งหน้าบึ้งหน้าบูด เพิ่นฮ้อนนะแหมทุกคน เปรี้ยวก็เข้าใจ แต่แบบคือเฮามาเที่ยวเฮาก็ต้องเอนจอย บ่แม่นสิมานั่งหน้าบึ้ง เปรี้ยวก็เลยบอกแฟนว่า เธอ ฉันอยู่เมืองไทยแค่ 2 อาทิตย์ แล้วฉันมาร้านอาหารที่มันอร่อย แล้วฉันบ่เคยได้กิน มันเป็นโอกาสพิเศษของฉัน ฉันต้องกินอาหารที่ฉันอยากกิน ฉันอยากซิม เปรี้ยวก็เลยว่าจั่งซี้ ถ้าเธอบ่พอใจก็บ่เป็นหยังเด้อ เอาเงินของเธอไป ไปไสเธอก็ไป ไปว่า <laughs> อยากบอกแฟนว่า ถ้าอยากไปเที่ยวพัทยาก็ไป ถ้าอยากไปภูเก็ตหรือไปไสอยู่คนเดียวก็ไปเลย ฉันจะขออยู่คนเดียว อยากกิน ฉันมาเที่ยวเมืองไทย ฉันอยากกิน ฉันอยากใช้ชีวิตของฉัน เปรี้ยวว่าจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน หลังจากนั้นประมาณ 10 นาที แฟนเปรี้ยวลาวก็เลยสงสัยคิดได้นะคะ ก็เลยเริ่มเอนจอยนะคะ เปรี้ยวก็เคลียร์ ทุกคน เปรี้ยวก็เคลียร์อันแป้งทอดให้ลาว แล้วเปรี้ยวก็จะกินหอยนางรมทอดจั่งซี้นะคะ คือพอได้ซิมทุกคนแซ่บ มันก็กินแย่งก็กินจนว่าหมด เขาเอามาเสิร์ฟเป็นถาดเนาะค่ะทุกคน แล้วก็แบบมันฮ้อนนะแหม แล้วก็คือมันก็กรอบ มันแบบอร่อย มันแตกต่างจากอยู่บ้านเฮา อยู่สวีเดนจั่งซี้นะคะ แล้วก็กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยก็โตใหญ่ๆ เขาก็เฮ็ดมาใหม่ๆมาเสิร์ฟเฮา แล้วคืออิหยังเขามาเสิร์ฟแบบ คือมันเป็นอิหยังที่เปรี้ยวบ่ได้กินทุกวันจั่งซี้นะคะ พอเฮาไปถึงเมืองไทยแรกๆ เฮาก็อยากกินอยากซิมนะคะ พอกินเสร็จแล้วเพิ่นก็เลยขอโทษเมียว่า ขอโทษเด้อ ข้อยลืมนึกอิหยังจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็เลยว่า ดีนะ ถ้าเจ้าดื้อแบบนี้ ข้อยแบ่งพูดเงินเจ้า แล้วเจ้าสิไปไสเจ้าก็ไปเด้อ ว่าจั่งซี้ คือเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวเป็นคนเอนจอยกับทุกอย่างทุกคน ตื่นเช้ามาเปรี้ยวจะเป็นคนแบบว่าคิดเรื่องดีๆ เปรี้ยวจะยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วเปรี้ยวจะแบบ ทั้งที่เปรี้ยวป่วยอะทุกคน สุขภาพเปรี้ยวบ่ดี เปรี้ยวเป็นไทรอยด์ เป็นพิษ เปรี้ยวเป็นทั้งซึมเศร้า เปรี้ยวเป็นทั้งโรคกระเพาะ ทุกคน เปรี้ยวปวดท้องแฮง เปรี้ยวเป็นทั้งอันกรดไหลย้อน คือเฮาเป็นหลายอย่าง แล้วสุขภาพเฮาบ่ดี พอเปรี้ยวกลับเมืองไทยทุกคนเชื่อบ่ เปรี้ยวไปหาหมอเนาะ เขาให้ยาเปรี้ยวมากิน ยาอยู่สวีเดนเปรี้ยวกินเปรี้ยวบ่หาย ไปเมืองไทยเขาก็เลยแนะนำยาอีกตัวหนึ่งที่มากินรวมกัน เขาบอกว่าอาทิตย์เดียวจะเห็นผลเลยทุกคน แล้วเปรี้ยวดีขึ้น เปรี้ยวก็ดีใจนะแหม เปรี้ยวก็อยากกินอาหาร คือเฮาเริ่มดี เฮากินข้าวได้ ตะกี้กระเพาะเปรี้ยวนะทุกคน มันบวม มันพอง ขนาดเปรี้ยวป่วยไปว่าซี้ เปรี้ยวก็ยังเป็นคนคิดบวก เปรี้ยวก็ยังพูดแต่เรื่องดีๆ แต่กับเธอ เธอเป็นหยังจั่งแบบ บ่มีหยังให้คิดติดลบนะแหม เป็นหยังคือหน้าบึ้งตลอดเวลา เหมือนคนแบกโลกไว้ทั้งใบว่าซี้ ยิ้มแย้มแหน่ เฮามาพักผ่อน ฉันบ่ได้อยากตื่นมาแล้วมาเห็นเธอหน้าบูดหน้าบึ้งเด้อ ว่าจั่งซี้ ทุกคนเกือบเลิกกัน ไปเมืองไทยก็ยังว่า มันมีเหตุการณ์หลายอย่างก็ยังว่า ก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวแบบว่า ตัดสินใจบอกกับแฟนนะคะว่า ถ้ามันบ่มีความสุขหลาย มาเที่ยวกับฉัน เธอก็แยกย้ายไปเด้อ เงินเธอที่เธอถือมานั่น เธอก็เอาไปเลย บ่ต้องมาให้ฉัน คือแฟนเปรี้ยวลาวมีเงินติดตัวก้อนหนึ่ง ตัวแลกอยู่สนามบินแล้ว ลาวให้เปรี้ยวถือหมด ลาวบ่ถือเงินเลยเด้ แฟนเปรี้ยวเวลามาเที่ยวเมืองไทย ลาวให้เปรี้ยวเป็นคนจ่าย ไปแล้ว ถ้าเงินใช้อิหยังไปส่ำใดเนี่ย กลับมาสวีเดนเสีย ก็ให้เปรี้ยวดึงเอาไปเลยจากธนาคารอิหยังซี้นะคะ คือลาวก็น่ารักตรงนี้แหละ แต่ว่าเวลาที่ลาวเหนื่อย ลาวหิว ลาวร้อน ลาวสิเป็นคนที่หน้าบึ้ง แล้วปกติก็เป็นคนหน้าบึ้งอยู่แล้วนะแหมค่ะ บ่ยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มยาก เป็นเสือยิ้มยาก แล้วแฮ่งเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวอยากเอนจอย เปรี้ยวอยากมีความสุข เปรี้ยวไปท่องเที่ยว มานั่งหน้าบึ้งนะคะ ก็เลยเจอเมีย เว้าไปเลยนะคะว่า ถ้าอยากเลิกกันก็เลิกเด้อ ถ้าอยากไปไสก็ไป ว่าจั่งซี้ แต่ละทุกคนก็มาเล่าเรื่องชีวิตคู่ทุกคน ทุกชีวิตคู่แต่ละคนน่ะ ก็จะมีเรื่องง่ายเรื่องยากแตกต่างกัน บางคู่สามีก็จะเป็นคนขี้เหนียว บางคู่สามีก็จะเป็นคนเจ้าชู้ หรือบางคนก็จะเมา บางคนก็จะแบบ เวลากลับไทยก็จะแบบอยากอยู่คนเดียว บ่อยากให้เมียตามไปไสจั่งซี้นะคะ แต่สำหรับคู่ของเปรี้ยวนี่ แฟนเปรี้ยวจะเป็นอหย่างที่บ่ยอมไปไส อยากอยู่แต่ใกล้กับเมีย แล้วก็อยากจะแบบอยู่ใกล้เฮา แต่ก็เฮ็ดหน้าหยิกหน้างอนะแหมค่ะ เฮ็ดให้เฮาอารมณ์เสีย <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน ผู้ใดมีความคิดเห็นเป็นใดก็สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ